สนับสนุนโดย เอส เค เก้าเก้าเก้า ปุ๋ยอินทรีย์เคมีชนิดน้ำ ขวดเดียวเอาอยู่
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการคุยข่าวบันเทิงครับเต้ยนะครับ
สวัสดีค่ะ คุยข่าวบันเทิงค่ะ เบลค่ะ
กลับมาพบกับเราสองคนฮะวันนี้ก็คุยข่าวบันเทิงประจำวันศุกร์ที่
ใช่แล้ว
สิบสี่นะฮะมิถุนายน
ค่ะ อืม
นะครับผ่านไปแป๊บเดียวนะฮะเกือบเกือบจะครึ่งเดือน
ใช่แล้วค่ะ
ของครึ่งปีแล้วนะครับ แต่ว่าข่าวคราวในวงการบันเทิง เราจะมีมาอัปเดตกันเหมือนเดิมอย่างแน่นอนนะครับ
ค่ะ เมื่อวันก่อนนี้ค่ะ ก็ได้มีโอกาสไปร่วมงานกำลังใจท่วมท้นคนบ้านเดียวกันครั้งที่ สาม ปลอบขวัญทหารใหม่กับไผ่พงศธรค่ะวันที่
ครับ
สิบสอง มิถุนายนที่ผ่านมานี้ค่ะพี่เต้ยค่ะ ถือเป็นวันคล้ายวันเกิดของหนุ่มไผ่พงศธรวันเกิดปีนี้ค่ะ เขาก็เลยขออาสาทำความดีเพื่อสังคมอีกเช่นเคยกับกิจกรรมกำลังใจท่วมท้นคนบ้านเดียวกันครั้งที่ สาม ค่ะ กับการปลอบขวัญทหารใหม่ที่อาคารรับรองการเดินทางกองพลทหารม้าที่ สอง รักษาพระองค์สนามเป้าค่ะ แต่ครั้งนี้ค่ะเขาไม่ได้มาแค่คนเดียวค่ะพี่เต้ยเขายังชวนเพื่อนพ้องพี่น้องพี่ศิลปินแกรมมี่โกลด์ทั้งแสนนากาหญิงลีศรีจุมพรแล้วก็เจมส์ชินกิจเนี่ยไปร่วมสร้างความบันเทิงพร้อมเสียงเพลงให้กับเหล่าพี่ๆทหารอีกด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะหนุ่มไผ่ก็ยังถือโอกาสนำบทเพลงจากอัลบั้มชุดที่ แปด ตั้งใจแต่ยังไปไม่ถึงนะคะมาร้องให้ทหารให้พี่ๆทหารเนี่ยได้ฟังอีกด้วย
อืม
อัลบั้มที่ แปด นี้ก็เป็นอัลบั้มใหม่ของหนุ่มไผ่พงศธรอีกด้วยค่ะ
ครับ
ซึ่งภายในงานนี้นะคะก็ได้พันเอกทัศเทพรอดจิตรองผู้บัญชาการกองพลทหารม้าที่ สอง รักษาพระองค์เนี่ยมาร่วมเป็นประธานในพิธีครั้งนี้ด้วยค่ะ ก็มีโอกาสได้เจอตัวหนุ่มไผ่พงศธรทั้งทีก็เลยขอถามเลยค่ะว่าทำไมถึงเลือกมาที่กองพลทหารม้าที่ สอง เพราะว่าการเอ่อเหมือนกับว่าวันเกิดที่ไรเนี่ยเหล่าดาราหรือว่าศิลปินเนี่ยเขาจะไปที่บ้านพักคนชราหรือไม่ก็บ้านเด็กอ่อนหรือไม่ก็บ้านเด็กกำพร้าแต่ว่าหนุ่มไผ่เนี่ยเลือกมาที่นี่เนี่ยเป็นเพราะอะไรคะรวมไปถึงวันเกิดปีนี้เนี่ยอยากได้อะไรเป็นของขวัญพิเศษให้กับตัวเองไหมแล้วก็รวมไปถึงอัลบั้มชุดใหม่ตอนนี้เนี่ยเป็นอัลบั้มชุดเอ่อเรียกว่าทำไปถึงไหนแล้วแล้วก็มีวางจำหน่ายหรือยังเดี๋ยวเราไปฟังกันค่ะ
ใช่ใช่ อืม อืม ครับ
อยากจะมาสร้างรอยยิ้มให้เขาบ้างคือมีโอกาสได้ดูตามโทรทัศน์นะครับก็มีข่าวเหตุการณ์ต่างๆที่ที่เกิดขึ้น เยอะ นะครับก็รู้สึกว่าถ้าเป็นเราจะเป็นยังไงบ้างนะครับไปโดยที่ไม่รู้ว่า ชีวิตเนี่ยจะเจออะไรบ้างแล้วก็ไม่รู้จะรอดกลับมาหรือเปล่าแล้วที่สำคัญคือเขาไม่รู้ว่าจะเจออะไรบ้างแต่ว่าที่สำคัญที่เขาอยากจะสัมผัสคือหนึ่งแหละเรื่องของเสียงเพลงบ้างนะครับเชื่อว่ามาที่นี่ก็คงตั้งใจที่จะฝึกกันอย่างเดียวเพราะว่าที่สำคัญต้องหนึ่งร่างกายต้องแข็งแรงสองเพื่อที่จะเตรียมตัวที่จะไปสู้กับสิ่งที่เราจะไม่เคยเจอเลยนะครับและที่สำคัญก็คือว่าพวกเขา นะครับ หนักมากหอหีบนอนหนูแม่อากาศกอไก่นะครับท่องไว้ตลอดหนักมากและที่สำคัญอยากให้มีช่วงเวลานึงที่เขาได้มีความสุขและมีรอยยิ้มมาก็เลยมีโครงการแบบนี้นะครับที่คิดกันมานานจนมาถึงวันคล้ายวันเกิดในวันนี้ก็เลยชวนพี่ๆศิลปินนะครับมาร่วมกันวันนี้ก็มีอัลบั้มชุดใหม่ล่าสุดวางแล้วนะครับตั้งใจแต่ยังไปไม่ถึงชุดที่แปดนะครับวางแผงทั่วประเทศตั้งแต่วันที่สามสิบพฤษภาคมที่ผ่านมาแล้วก็ ดี วี ดี คาราโอเกะจะวางแผงวันที่ยี่สิบเจ็ดมิถุนายนนี้นะครับซึ่งอัลบั้มชุดนี้ผมก็ร้องเองเล่นเองนะครับสี่เพลง นะครับแล้วก็ร้องสิบเพลงแต่เล่นเองนี่สิบเพลงแล้วก็อยากจะบอกว่าอัลบั้มชิ้นนี้พิเศษตรงที่ว่า หนึ่งลายดนตรีเปลี่ยนไปแน่ๆนะครับมีผสมผสานกันเยอะขึ้นอ่าก็ขอบคุณครับสำหรับคะแนนเสียงหรือว่าคะแนนที่โหวตกันเข้ามาแล้วก็รวมไปถึงคณะกรรมการที่ที่ที่คัดเลือกนะครับแล้วก็รวมไปถึงพี่น้องแฟนเพลง นะครับที่ที่ร่วมกันโหวตขอเพลงกันเข้ามาจนทำให้มีชื่อไปติดนะครับหนึ่งในศิลปินที่มีชื่อไปมี เรียกว่าการเข้าชิงรางวัลในในสามรางวัลนะครับ
ค่ะก็อย่างที่หนุ่มไผ่เขาบอกว่าที่เลือกมาที่กองพลทหารม้าที่สองนี้เพราะว่าอย่างที่รู้กันว่าเหตุการณ์ต่างๆที่มันไม่ดีที่เกี่ยวข้องกับทหารเนี่ยมันก็มีให้เราได้ฟังได้รับรู้อะไรอย่างนี้เยอะเกิดขึ้นมากมายด้วยก็เลยอยากมาสร้างรอยยิ้มแล้วก็สร้างความสุขให้กับพี่ๆทหารค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยเป็นวันเกิดของหนุ่มไผ่พงศธรอีกด้วยค่ะวันเกิดปีนี้เนี่ยของขวัญพิเศษที่อยากให้เป็นรางวัลตัวเองเขาบอกว่าอยากได้รอยยิ้มจากทุกคนเพราะว่าการเป่าเค้กหรือว่าเป็นของขวัญอะไรเนี่ยยังไงก็ได้ทุกๆวันอยู่แล้วแต่ว่าการที่เห็นได้รอยเอ่อได้เห็นรอยยิ้มทุกคนเนี่ยก็ถือว่าแบบเป็นความสุขของเขาอีก
ครับ อืม ครับ อ๋อ อืม ครับ ครับ
ทางหนึ่งใช่ส่วนตอนนี้ค่ะก็มีอัลบั้มใหม่ค่ะมีเป็นอัลบั้มชุดที่แปดที่ชื่อว่าตั้งใจไว้แต่ยังไปไม่ถึงตอนนี้ก็ได้วางจัดจำหน่ายแล้วค่ะอัลบั้มนี้หนุ่มไผ่เขาบอกว่าร้องเองเล่นเองทั้งหมดเลยด้วย
อืม ครับ ครับ
รวมไปถึงค่ะหนุ่มไผ่พงศธรเนี่ยนะคะก็ยังมีชื่อเข้าชิงสามรางวัลในงานสยามดาราสตาร์อวอร์ดอีกด้วยค่ะเขาบอกว่าขอบคุณสำหรับคะแนนโหวตแล้วก็โอกาสที่สำคัญที่สุดในชีวิตแบบนี้ก็คือการที่มีชื่อได้เข้าชิงรางวัลดีๆแบบนี้ด้วยค่ะ
อืม ถูกต้องนะครับบางงานที่งานที่สองแล้วกันสำหรับงานของทททนะฮะร่วมกับวีซ่านะฮะและก็
ใช่ค่ะ
Air Asia นะครับจัดโครงการนะฮะ Amazing Thailand Grand Sale สองพันสิบสาม นะครับซึ่งเป็นการชวนนักช้อปปิ้งนะฮะก็พบกับสินค้าและก็บริการชั้นนำนะครับในราคาพิเศษทั่วไทยนะฮะเขาบอกว่าครั้งนี้ยิ่งใหญ่กว่าทุกปี แล้วก็พิเศษสำหรับนักท่องเที่ยวนะฮะที่เอ่อเป็นผู้ถือบัตรวีซ่านะแล้วก็เดินทางโดย Air Asia เนี่ยก็ไปพบกันได้แล้วกันในวันที่ เก้า นะฮะถึง สิบเอ็ด กรกฎาคมนี้นะครับที่ Terminal ยี่สิบเอ็ด นะฮะหรือว่าเป็น Terminal ยี่สิบเอ็ด นะครับก็เห็นก็บอกว่าจะมีร้านค้ากว่า ห้าร้อย ร้านค้านะครับรวมไปถึงลดสูงสุดกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะใครที่ชื่นชอบไปติดตามกันได้
อืม
เก้าถึงสิบเอ็ด
ค่ะ
กรกฎาคมนี้ที่ Terminal ยี่สิบเอ็ด หรือว่า Terminal ยี่สิบเอ็ด นะครับแล้วภายในงานฮะได้เจอหนุ่มชินชินวุฒินะครับเลยอัปเดตนิดนึงครับเกี่ยวกับเรื่องราวของการจีบสาว
twenty-one ค่ะ
เห็นล่าสุดเหมือนกับว่าล้มล้มเลิกอย่างว่ายกธงขาวนะไม่จีบน้องมินแล้วนะตอนนี้แหละเออกำลังจีบใครอยู่หรือเปล่านะครับมีเหงาบ้างไหมนะตอนนี้อย่างที่ว่ายกธงขาวไปแล้วนะครับแล้วก็เรื่องราวของณตอนนี้มีคนคุยด้วยใหม่แล้วหรือยังนะฮะหรือว่าอาจจะเข็ดเรื่องความรักหรือเปล่าและสถานะตอนนี้โสดอยู่ใช่ไหมไปติดตามจากชินชินุชครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
อ่าไม่ได้จีบใครทั้งสิ้นนะครับผมก็ใช้ชีวิตโสดไปเรื่อยๆก่อนแล้วกันครับ
หรือว่าเข็ดกับข่าว
มีเหงาไหมคะ
ไม่ก็เหงา มันก็เรื่องปกตินะ คนเรามันจะเหงาเวลาที่ไม่มีคนคุยด้วยหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็เหงา มันก็เรื่องปกติ แต่ว่า ก็ตั้งแต่ตั้งแต่แบบตั้งแต่ตอนนู้นแต่ตอนนี้ก็ผมก็ไม่ได้รีบมีแฟนเลยอยู่แล้วครับ
อือหือ
ก็เป็นอะไรที่เราก็ช่วงนี้เราก็มีปัญหาเรื่องอื่นกับชีวิตอะไรเงี้ยเราก็ต้องเคลียร์เรื่องปัญหาเรื่องอื่นกับชีวิตด้วยก็ก็ดีครับก็เหมือนเป็นเวลาที่เรากลับมามองตัวเอง แล้วก็กลับมามองว่าเราควรจะทำอะไรแล้วก็แล้วก็อะไรที่ที่เราควรจะเซตเป็นหนึ่งสองสามสี่อะไรอย่างเงี้ยครับก็ดีครับ
ค่ะ อือหือ หรือ หรือว่า
อ่าก็คนปกติมั้งครับก็คุยบ้างไม่คุยบ้างก็คุยนอกวงการในวงการมันก็เป็นคนเหมือนกันมั้งครับ
เออ อืมอืม
แล้วก็คุยสำหรับผมมันไม่ได้ซีเรียสว่าจะเป็นนอกวงการหรือในวงการก็คุยกันแล้วสบายใจมันก็จบตรงนั้นเพราะฉะนั้น
อือหือ อ่าแล้วตอนนี้คือโสด
ไม่มีใครครับไม่มีใครครับก็โสดสบายๆของผมแล้วตอนนี้เรียนด้วยครับก็เลยแบบ
อ๋อ
คือช่วงนี้เวลาที่เราจะทำอะไรกระดิกตัวมันน้อยมากครับที่จะกระดิกตัวไป อยู่ดีไปหาคนนู้นไปหาอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้เป็นไปไม่ได้อยู่แล้วช่วงนี้ก็ค่อนข้างที่จะมุ่งหน้าทำงานแล้วก็ดูแลครอบครัวไปเรื่อยๆครับ
ครับก็อัปเดตฮะนะตอนนี้ฮะยังไม่มีใครนะฮะก็อยู่อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะถามว่ามีเหงาบ้างไหมมันก็มีเหงาบ้างนะครับแต่ว่าถึงตอนนี้ก็ไม่ได้จีบใครนะครับแล้วก็ที่สำคัญครับมีคนคุยด้วยหรือเปล่าก็ว่ามีคุยบ้างแต่ว่ายังไม่ได้แบบว่า
ค่ะ อืม ค่ะ ยังไม่ได้เป็นแบบเหมือนเป็นหวานใจเป็นอะไรสนิทขนาดนั้น
เออยังไม่ได้พิเศษขนาดนั้นนะครับแล้วถามว่าเข็ดกับการจีบดาราหรือว่านางเอกหรือเปล่านะฮะเขาบอกว่าจริงๆแล้วไม่เกี่ยวกัน
ค่ะ อืม ค่ะ
คนในวงการหรือว่าคนนอกวงการก็เป็นคนเหมือนกันเราคุยด้วยความสบายใจนะครับถามว่าตอนืนี้
อ ม
สถานะโสดอยู่ใช่ไหมเขาบอกว่าโสดครับตอนนี้ขอเรียนก่อนเพราะเวลาไม่ค่อยจะมีด้วยก็อ่ะเรียนให้จบก่อนเรื่องงานเพลงเดี๋ยวค่อยรอติดตามเรื่องความรักเดี๋ยวค่อยว่ากันกับหนุ่มชินชินวุฒินะครับอืม
ค่ะ ค่ะและภายในในงานเดียวกันค่ะก็ยิ่งยังมีโอกาสได้เจอตัวหนุ่มแมทธิวดีนด้วยค่ะ
ครับ
ก็เลยขอถามถึงค่ายมวยดีกว่าว่าตอนนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้าง แล้วก็เขาบอกว่ามีกระแสเนี่ยบอกว่าเปิดค่ายมวยแข่งกับหนุ่มเปรม
อ๋อ
อืมเพราะว่าหนุ่มเปรมเนี่ยเขาก็ทำค่ายมวยอยู่แล้ว แต่ว่าหนุ่มแมทธิวดีนเนี่ยเพิ่งจะมาเปิดเขาเลยบอกเฮ้ยเป็นการแข่งขันกันอย่างนี้หรือเปล่าเขาพอถามว่าสาวลีเดียหวานใจตัวจริงของเขาเนี่ยช่วยดูแลค่ายมวยยังไงบ้างรวมไปถึงตอนนี้เนี่ยเหมือนกับว่าเขาเนี่ยรับงานเยอะเก็บเงินเพื่อแต่งงานอันนี้จริงหรือเปล่า
โอ้โห อ๋ออ๋อเออเออ อืม
แล้วก็มีแผนที่จะแต่งงานกันเมื่อไหร่คะรวมรวมไปถึงเนี่ยมีโอกาสได้คุยกันบ้างไหมเฮ้ยพร้อมที่จะแต่งงานกันหรือยังทั้งสองฝ่ายอะไรอย่างนี้เดี๋ยวเราไปฟังกันค่ะ
อืม ครับ
ก็สนุกครับชอบเป็นเป็นสิ่งที่เราเราใจรักอยู่แล้วก็เลยก็เลยเอ่อเหมือนไม่ได้เป็นงานหรอกก็คือเราก็เปิดแล้วก็มีความสุขกับการที่คนจะมาออกกำลังกายมาเรียนมวยในที่ของเราครับ
อ่า อ่า เห็นว่ามีเพื่อนดาราไปเรียนเยอะแยะมากมายเลย
ก็มีบ้างมีบ้างจริงๆแล้วก็ก็ถ้าเกิดใครอยากจะมาก็ก็แวะมาได้อยู่แล้วจะเป็นดาราหรือไม่เป็นดาราก็
อืมอืม อืม อ่ะ
ยังไงก็คนก็ชอบออกกำลังกายกันอยู่แล้วช่วงนี้ก็ก็เลยโอเค happy ชอบ
แต่มันก็มีกระแสมาแบบเหมือนแบบว่าเราเปิดแข่งกับพี่เปรมทั้งที่แบบเหมือนแบบรู้จักกันอะไรอย่างเงี้ย
น้อยมา มาโอ้ยคนละคนละรุ่นกันให้เขา
อืม <laughs>
เขารุ่นแบบว่าสามสิบปีแล้วคือ
อืมอืม
ผมก็ก็สนิทนะจริงๆบอกเลยว่าสนิทกับเปรมแล้วก็สนิทกับคุณพ่อของเปรม
ค่ะ อือหือ ค่ะ
เสี่ยบรรจงก็คือเขาก็ดูแลผมเหมือนน้องมามาหลายปีแล้วผมก็ซ้อมซ้อมที่ของเราซ้อมที่ของเขามามานานมากแล้วแล้วก็ก็มีอะไรเขาก็ปรึกษาตลอดแม้กระทั่งตอนตอนที่ผมเปิดค่ายก็ก็ปรึกษา
อือหือมี อืม อ่ามีปรึก ค่ะ อ๋อมีปรึกษาใช่ไหมคะ
คุยครับผมโทรไปหาหาคุณพ่อเปรมก็บอกว่า
อ่าเขาว่าไงบ้าง
เขาก็แนะนำบอกเฮ้ยดีเลยดีเลยเปิดดีมากเพราะว่าเขารู้ผมผมบ้ามวยอยู่แล้ว
เออ
อ่าจริงๆแล้วช่วงนี้ยังนะ
เจ็ดปีอะค่ะพี่
ยัง จนวันเจ็ดปีกว่าแล้วก็คือก็ทำงานเอาจริงๆนะเพราะเดียเขาก็
เออ
ยังเด็ก
อ่าฮะ
แล้วก็กำลังจะเปิดละครด้วยอีก สองอาทิตย์มั้งก็เปิดละครแล้ว
ค่ะแต่เหมือนคู่เรานี่ผ่านพ้นอาถรรพ์มาทั้งสามปีนี่ก็เจ็ดปีกว่าแล้วเออมันน่าจะแบบแต่ง
<laughs>
แต่งได้แล้ว
แต่งนี้แล้วมันอยู่ที่มุมมองครับเพราะว่าเรื่องของอายุเดียก็แค่ยี่สิบหกเองนะ
อืมกำลังดีนะ
มันไม่ใช่ ก็จะว่าดีก็ดีแต่ว่าถ้าเอาจริงๆก็ดูจากคู่อื่นที่ที่แต่งงานกันในวงการผู้หญิงก็ก็สามสิบกว่าทั้งนั้นอ่ะก็คือเพราะฉะนั้นในช่วงที่ทำงานได้ก็ทำกันก่อนเรื่องแต่งงานมันมันก็เป็นคืออยู่ตอนนี้มันก็เหมือนแต่งงานอยู่แล้วอ่ะเพราะเจอกันทุกวันก็คือก็ก็เที่ยวเจอที่บ้านเจออะไรก็แล้วแต่มันมันเป็นสิ่งที่อ่าปกติเป็น step ต่อไปอาจจะเป็นทางการแต่ว่าช่วงนี้ยังไงก็ก็ต้องทำงานครับ
ค่ะก็อย่างที่หนุ่มแมทธิวเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยค่ายมวยคงสิทธาเนี่ยก็เปิดใช้บริการมาแล้ว
ครับ
สี่ เดือนเออเขาบอกว่าชอบแล้วก็สนุกเขาบอกว่ามันไม่เหมือนเป็นการทำงานเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เรารักก็เลยทำแล้วก็
เป็นไงบ้างฮะเออ
enjoy ไปกับมันสนุกดีเขาบอกค่ะส่วนกระแสที่ว่าเปิดค่ายมวยแข่งกับหนุ่มเปรมเขาบอกว่าไม่จริงเลยมันคนละรุ่นกันเลยนะกับของเปรมเนี่ยเขาเปิดมาได้กว่า
อืม เออ เออ
สามสิบ ปีแล้วแล้วก็ส่วนตัวเนี่ยเขาสนิทสนิทกับคุณเปรมแล้วก็คุณพ่อของคุณเปรมเนี่ย
เออ คือแฟร์เทคเนี่ยเปิดมาสามสิบกว่าปีแต่ว่าของคุณแมทธิวดีเนี่ยสามเดือน
ใช่ สามเดือนถูกแล้วเขา
คืออาจจะต้องค่อยๆไต่กันขึ้นไปนะฮะ
ใช่เขาบอกว่าถ้าแข่งกันเป็นไปไม่ได้เพราะว่าเขาก็ปรึกษากับ
อืม
คุณเปรมเนี่ยตลอดเลย
ครับ
ส่วนสาวลิเดียเนี่ยมาช่วยดูแลไงเขาบอกว่าก็มีมาซ้อมมวยบ้างอะไรบ้างเพราะว่าชอบออกกำลังกายกันทั้งคู่ค่ะ
ครับ อืม
ส่วนพอถามว่าเฮ้ยช่วงนี้เหมือนรับงานเยอะนะเตรียมเก็บเงินแต่งงานหรือเปล่าเขาบอกว่ามันก็ต้องเก็บอยู่แล้วล่ะทั้งไม่ว่าจะเป็นงานจากค่ายมวยหรือว่างานละครอะไรแล้วแต่ส่วนวางแผนแต่งงานไว้เมื่อไหร่เขาบอกว่าโหลิเดียเพิ่งจะอายุยี่สิบหกเองค่ะเรื่องแต่งงานเอาไว้ก่อนที่อยู่กันตอนนี้เนี่ยมันก็เหมือนแต่งงานกันอยู่แล้วเช้ามาเจอกันพอว่างก็เจอกันอะไรอย่างนี้นอกจากจะว่าไปทำงานถึงจะไม่ได้เจอกันด้วย
อืม ครับ อืม ครับ
ส่วนเอ่อมีเคยคุยกันบ้างไหมว่าแบบเฮ้ยจะพร้อมที่จะแต่งงานแล้วเขาบอกว่าส่วนใหญ่เนี่ยจะคุยกันเล่นๆมากกว่า
อืม อืมอ่ะรอติดตามกันต่อไปแล้วกันนะครับแต่ว่าช่วงนี้พักเบรกสักครู่หนึ่งครับ
อืม ค่ะ
เอส เค เก้าเก้าเก้า ปุ๋ย อินทรีย์เคมีชนิดน้ำ ช่วยพืชทุกชนิดเจริญเติบโตได้ดียิ่งขึ้น ให้อาหารได้ทั้งทางรากและทางใบในขวดเดียวกัน ใช้ง่ายไม่มีผลข้างเคียง นี่คือนวัตกรรมทางการเกษตรแนวใหม่ ลดขั้นตอนการหว่านปุ๋ยเม็ดได้มากมาย ใช้ปุ๋ยน้ำ เอส เค เก้าเก้าเก้า ฉีดพ่นทางใบ ขวดเดียวเอาอยู่ สนใจโทร ศูนย์สอง หนึ่งศูนย์ห้า หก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  ศูนย์สอง หนึ่งศูนย์ห้า หกหกเจ็ดเจ็ด
กลับมาพบกับรายการคุ้ยข่าวบันเทิงนะฮะในเบรกที่สองนะครับเบรกนี้
ค่ะ ใช่แล้ว
เรายังมีข่าวคราวในวงการบันเทิงเนี่ยมาอัปเดตกันอย่างต่อเนื่อง
ค่ะ
แน่นอนครับมาเริ่มกันที่ข่าวแรกสำหรับข่าวของงานประธานรางวัลเกียรติยศนะฮะระฆังทองนะครับบุคคลแห่งปีครั้งที่หกประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะฮะก็วันก่อนได้ไปมานะฮะก็
ค่ะ
มีหนุ่มไม้พี่รัตน์มีหนุ่มณเทพหาสีดินนะฮะมีคุณแม็กคุณปุยฝ้าย
อืม
เอ เอฟ นะครับมีคุณขวัญอุสามณีแล้วเราได้ไปเจอหนึ่งหนุ่มก็คือหนุ่มณัฐเทพหาสีดินนะฮะเขาได้รับรางวัลสาขาสร้างสรรค์สนับสนุนและมวลชนและสังคมดีเด่นประเภทศิลปินดารานักร้องนักแสดงนะครับซึ่งก็บอกว่า
ค่ะ อื ม
เออดีใจมากๆกับเออรางวัลระฆังทองนะครับซึ่งก็เลยไปสัมภาษณ์นิดนึงว่าเฮ้ยเออวันเกิดนะฮะของสาวไฮโซหน่อยหน่าน้อยนา
ค่ะ น้อยนาน้อยนา <laughs> ค่ะ
ที่ผ่านมาเป็นอย่างไรบ้างก็คือเป็นว่าหวานใจคนล่าสุดของคุณณัฐเทพหัสดินนะครับเป็นยังไงบ้างเห็นเขาว่ามีการทำการ์ดกันให้ด้วยและของขวัญเนี่ยมอบอะไรให้กับเขานะครับรวมไปถึงกับคนนี้เห็นเขาว่าคบมาสองปีแล้วมี
อืม ค่ะ
plan ที่จะแต่งงานกันหรือยังนะครับมีการกลัวบ้างไหมที่จะมีลูกยากนะครับมีผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายมีโอกาสได้คุยกันหรือยังครับไปติดตามกันเลยครับ
อืม ค่ะ
เกิดน้อยหน่าเป็นไงบ้างคะพี่ปีนี้
ครับ สามสิบยังแจ๋วฮะ
อืมให้อะไรคะของขวัญ
ก็ให้ของขวัญคือวาดการ์ดให้
ค่ะทำเองเลยทุกอย่าง
ใช่ทำเองกับมือครับจริงๆผมเป็นคนชอบวาดรูปอยู่แล้วก็ก็เลยวาดการ์ดให้แล้วก็ให้
ค่ะ เออ อืม
ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆเขาเซ็นทุกคนเลยเขาก็ดีใจมากเลย
อืมอืม ค่ะเห็นมีข้อความด้วยเขียนว่าอะไรคะพี่ภาษาอังกฤษ
<laughs> ไปอ่านเอาเองแล้วกันไม่เอาเขิน
แต่ไม่ได้ไม่ใช่
<laughs>